ไม่รู้นะคะว่าตอนเนี้ยบวชหรือยังสึกหรือยังอะไรไงเพราะไม่ได้ใส่ใจชีวิตก็อยู่ๆจะให้อิงมา จ่ายค่าภาษีค่านู้นค่านี้ให้งานล่าสุดคือคุณก็ยังไม่ได้จ่ายค่าตัวนะคะให้ไปถ่ายรายการให้ฟรีตอนประมาณ8ตอนเงินเนี่ยจะเอาไปซื้อคอนโดให้เด็กอะไรไม่ได้ซีเรียสนะไม่ได้แค้นเคืองใจอะไรเลยแต่แค้นตรงที่ว่า แล้วทำไมวะทำไมกูต้องมานั่งเป็นจำเลยสังคมหาว่าเป็นเมียน้อยทั้งที่กูหาเงินใช้เองมาโดยตลอด เอาตรงๆเลยใช่ไหมคะ ก็ ไม่รู้นะคะว่าตอนเนี้ยบวชหรือยังสึกหรือยังอะไรไงเพราะไม่ได้ใส่ใจชีวิตแต่ว่า อิง รู้สึกดีมากนะช่วงเนี้ยเพราะว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันมีคนพยายามแบบติดต่ออิงมาตลอดซึ่ง ด่าก็แล้ว ด่าพ่อล่อแม่ก็แล้ว มันไม่จบปล่อยให้มันคุยกับอากาศมาประมาณ3ปี มันก็ยังคุยได้ จนกระทั่งมันมีเรื่องเกี่ยวกับบริษัทซึ่งตอนนั้นเนี่ยอิงอายุไม่ถึง20ปีแต่อิงต้องไปทำงานอิงเป็นพนักงานนะคะอิงไม่เคย เป็นเด็กฝึกงานเลยสักครั้งในชีวิต อิงได้รับเงินเดือนทีนี้เขาบอกว่า ให้พนักงานทุกคนเนี่ยเปิดบริษัทเป็นของตัวเองอิงก็อ่ะโอเคแต่ตอนนั้นด้วยความที่เราอายุไม่ถึงก็เลยต้องใช้ชื่อคุณแม่เขาไปแค่นั้นณวันนี้อิงจะปิดบริษัทอิงไม่รู้ว่ายอดเงินมันเข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่รู้เยอะมากรู้แค่ว่าเยอะมาก แต่ยืดเยื้อมากี่ปีเราก็ไม่รู้อะแล้วก็อยู่ๆจะให้อิงมา จ่ายค่าภาษีค่านู้นค่านี้ให้ใช่หรอเดี๋ยวนะงานล่าสุดคือ คุณก็ยังไม่ได้จ่ายค่าตัวนะคะ ให้ไปถ่ายรายการให้ฟรีตอนประมาณ8ตอนเอาน้องที่เป็นนักแสดงไปด้วย เงินเนี่ย จะเอาไปซื้อคอนโดให้เด็กอะไรไม่ได้ซีเรียสนะไม่ได้แค้นเคืองใจอะไรเลยแต่แค้นตรงที่ว่า แล้วทำไมวะทำไมกูต้องมานั่งเป็นจำเลยสังคมหาว่าเป็นเมียน้อยทั้งที่กูหาเงินใช้เองมาโดยตลอด แล้วก็หวังว่านักข่าวเนี่ยกล้าเอาไปทำข่าวนะคะไม่ใช่หิวแสงหรืออะไรนะแต่ทุกครั้งที่อิงออกมาพูดอะไม่เห็นกล้าทำเลยทำแต่ฝั่งนู้นอยู่นั่นอะซึ่งก็ไม่ได้อยากจะแบ่งพรรคแบ่งพวกนะแต่บางทีก็รำคาญอะคนก็มาตาหน้าด่าอิงอยู่นั่นอะ อิงไปทำอะไรวะเงินก็หาใช้เองไม่พอ ช่วยปิดบริษัทด้วยนะช่วยเคลียร์ภาษีทำอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยไม่รู้อะว่าบริษัทอะชื่อนั้นอะเอาไปทำอะไร รู้แต่ว่ายอดเงินมันเข้าเยอะมากพอจะปิดบริษัท ภาษีเยอะมากอยู่ดีจะมาโยนให้เราจ่าย เฮ้ยค่างานก็ไม่จ่าย ค่าบริษัทนี่ยังจะให้เราปิดอีกเหรอ น่าเกลียดไปเปล่าเธอเศรษฐีไม่ใช่หรอ อย่าเป็นปลิงดิ อะ แล้วถ้าสิ่งที่อิงพูดมามันผิดจริงๆ ไปฟ้องศาลได้เลยค่ะ เพราะว่าอิงรู้สึกว่าตั้งแต่ เคสแรกที่บอกว่าอิงคุกคามเด็กเนี่ย จริงๆแล้วมันควรจะขึ้นศาลนะ มีทนายก็แล้ว แต่ทำไมทนายเอาไปออกรายการนะ แล้วสุดท้ายคืออะไร สังคมเป็นศาลเตี้ยอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย เลิกเฟกเลยแล้วจริงๆ